การที่เราเนี่ย รับรู้และเกิดความเห็นต่อทุกสิ่ง ไม่ว่าเราจะเห็นว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย เป็นพ่อเรา เราเห็นผู้หญิง แล้วก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นเมียเรา เป็นลูกเรา เป็นพี่น้องเรา หรือ เราอาจจะเห็น ข้าวของเงินทอง แล้วเราเกิดความเห็นว่า สิ่งนั้นมันเป็นของเรา เป็นสิ่งที่เรามี เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเป็นเจ้าของ แต่เราเคยสังเกตไหมว่า แท้ที่จริงแล้วสิ่งที่เราเนี่ยเคยรับรู้และเกิดความเห็นขึ้นนั้น มันอยู่กับเราตลอดไปไหม เมื่อเราพิจารณาดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราเนี่ยเกิดการรับรู้และเกิดความเห็นขึ้น สิ่งเหล่านั้น ล้วน พลัดพรากจากเราไป ทุกอย่าง เพียงแต่เราเนี่ยไม่เคยสังเกตดูแค่นั้น เราลองสังเกตดูสิ ความเยาว์วัยความเป็นหนุ่ม สาว หรือสิ่งของทุกอย่างที่เราเคยรับรู้ เคยมีความเห็นว่าเรามีอยู่ว่าเป็นของเราเนี่ย สิ่งเหล่านี้อยู่กับเรามาตลอดไหม ความสาวของเราความหนุ่มของเราความเด็กของเราเนี่ยยังอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้ไหม ข้าวของเงินทองสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ย ที่เราเคยมีมันยังอยู่กับเราไหม จริงอยู่ว่าตัววัตถุหลายอย่างเนี่ยมันยังคงดำรงอยู่ แต่ ความเป็นจริงของสิ่งที่เรามีน่ะ มันเคยเปลี่ยนแปลงไหม เราเคยเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันไหม เราได้มาวันแรกมันยังเป็นของใหม่ แต่จนถึงปัจจุบันนี้ มันกลายเป็นของเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว นักพิ นักภาวนาอย่างเราเนี่ย ให้พิจารณาให้เห็นครับ ว่าสภาพตามความเป็นจริงของสิ่งที่เรารับรู้ทั้งหมดนั้น และความเห็นของเราเนี่ย แท้ที่จริงแล้ว มันอยู่กับเราไหม หรือว่าสิ่งที่เรารับรู้นั้น สัจจะของการรับรู้นั้นก็คือการ รู้แล้วต้อง พลัดพรากจากสิ่งที่เรารู้ พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงครับ แล้วเราจะ ปล่อยความยึดมั่น ปล่อยอุปทานในสิ่งที่เราเนี่ยเคยรับรู้แล้วก็เข้าไป ยึดมั่นถือมั่น มีความเห็นว่ามันเป็นเรา มันเป็นของเรา และเมื่อสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ย ที่เราเห็นว่าเรามีอยู่แล้ว วันหนึ่งที่มันพลัดพรากจากไปเนี่ยเราก็จะไม่ เสียใจ กับมันครับผม